#LalisaManoban ผู้หญิงที่สวยที่สุดในปี 2020 ก็ฟักกลิ้ง ฮีโร่ร้องไห้กลางเวที The Rapper ทีม My Mate Nate โดนลบช่อง เฮ้ย สวัสดีครับผมชาปี้และนี่โซเชียลวูดนะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้เราจะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างเตรียมมาติดตามกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเมื่อมีคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับเรื่องราวแรกของเราในวันนี้นะครับเนเน่ AF นะครับออกรายการเกิร์ลกรุ๊ปจีน CHUANG 2020 โชว์ดีจน mentor ใจเต้นแรง หลังจากที่เปิดตัวในฐานะผู้เข้าแข่งขันรายการ Produce Camp นะครับ 2020 หรือ CHUANG 2020 นะครับเนเน่นะครับผู้เข้าแข่งขันจาก Academy Fantasia Season 10 นะครับอดีตสมาชิกวง Milkshake นะครับในค่าย Haro Society นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับทำงานกับค่ายหัวหญิงนะครับที่จีนก็ได้โชว์ความสามารถในรายการแล้วนะครับ
If life is a movie, oh, you're the best part.
นอกจากจะได้รับคำติชมอย่างท่วมท้นนะครับจาก mentor และเสียงกรี๊ดจากเพื่อนๆที่ร่วมรายการแล้วคณะกรรมการนะครับยังเผยว่าการแสดงของเนเน่นะครับทำให้เขาใจเต้นแรงและเธอเป็นเด็กฝึกที่เขาตามหาเพราะเป็นคนที่มีเสียงร้อง perfect และมีอารมณ์ร่วมกับเพลงนะครับ
歌会让我
让我
心动。
心动。
对。
โดยชาวไทยของเรานะครับสามารถโหวตเนเน่ผู้เข้าแข่งขันในรายการนี้ได้นะครับโดย VTV ครับได้เปิดฟีเจอร์ให้โหวตซึ่งรอบแรกนะครับโหวตได้ตั้งแต่วันที่2ถึง18 พฤษภาคมนี้นะครับและทางรายการนะครับจะประกาศผู้ชนะคะแนนสูงสุด 55 คนได้ผ่านเข้ารอบต่อไปในวันที่ 24 พฤษภาคม ซึ่งผู้ชมนะครับสามารถติดตามรายการได้ที่แอปพลิเคชันของ VTV ครับผม
Best part.
และไปต่อเนื่องที่รายการโหวตอีกหนึ่งรายการนะครับนั่นคือเว็บไซต์ Starmometer นะครับได้จัดทำโหวตนะครับว่าใครเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในปี 2020 จาก 30 คนนะครับเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับตอนนี้กำลังเข้าสู่รอบ 12 คนสุดท้ายนะครับเพื่อเข้าไปสู่รอบ 4 คนสุดท้ายครับโดยหนึ่งในนั้นนะครับแฮชแท็กมาแรงมากๆครับใน Twitter สำหรับแฮชแท็ก LalisaManoban ซึ่ง LisaBlackpink ของเราก็ติดโพลโหวตด้วยนะครับร่วมเข้าไปโหวตให้แก่สาวไทยสุดเก่งคนนี้ได้ที่เว็บไซต์นี้เลยครับไปที่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกันบ้างนะครับกับช่วงข่าวดีๆนะครับกับนี่เลยครับผม Xiaomi ครับเปิดตัวเสื้อยืด Runmi 90 Point ป้องกันเชื้อแบคทีเรียได้โดยวางจำหน่ายอยู่บน Xiaomi YouPin ในราคา 69 หยวนหรือประมาณ 320 บาทครับและไปที่เกม Apex Legends ครับ Season 5 Fortune Favor Run Thriller ครับหลังจากปล่อยตัวอย่างเป็นแอนิเมชันเล็กๆไปแล้วนะครับเพื่อเปิดตัวตัวละครอย่างโรบ้านะครับและในซีซั่น 5 นี้เองนะครับจะใช้ชื่อว่า Fortune Favor และคราวนี้นะครับไม่น่าสับขาหลอกเอาตัวละครมาล่อแล้วเชือดทิ้งอีกแล้ว เพราะในซีซั่น4นะครับเขาได้หลอกล่อเราไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับและล่าสุดนะครับเนื้อเรื่องของเกมนะครับดำเนินต่อจากซีซั่นที่ 4 โดยมีการเปิดตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าโรบาสาวน้อยที่พ่อแม่นะครับถูกฆ่าตายจาก Revenant ในซีซั่น4 ก่อนที่จะพลิกผันอาชีพนะครับไปเป็นโจรมากฝีมือ และโชคชะตาก็พาให้เขาและเธอนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้ง Apex Legends Season 5 Fortune Favor นี้ครับจะอัปเดตในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้ครับ
Come to kill me, little girl?
Someday. But for now,
และไปที่ข่าวดีสุดๆครับสำหรับรูโหว่โอโซนที่ขั้วโลกเหนือครับปิดสนิทแล้วในรอบ 10 ปีครับล่าสุดนะครับมีรายงานเปิดเผยเมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมานะครับว่าทีมนักวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งทำหน้าที่ติดตามและตรวจสอบช่องโหว่ของชั้นโอโซนของโลกเราโดยพบว่ารูโหว่โอโซนบริเวณขั้วโลกเหนือนะครับได้ปิดลงโดยสมบูรณ์แล้ว เพราะช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่โลกนะครับ shutdown กิจกรรมทางสังคมต่างๆลดลงอย่างฮวบฮาบนะครับและสถานการณ์โควิด -19 นะครับนั่นแหละครับจึงทำให้รูโหว่ของโลกเนี่ยตอนนี้ปิดสนิทครับทางขั้วโลกเหนือครับและนี่ก็คือช่วงข่าวดีนะครับและไปที่เรื่องราวของ PewDiePie ครับเซ็นสัญญาเป็น partner live stream Exclusive กับทาง YouTube แล้วครับหลังจากก่อนหน้านี้นะครับ PewDiePie ได้ live stream บนแพลตฟอร์มของ DLive แบบ Exclusive นะครับประมาณ 1 ปีเต็มนะครับหากอ้างอิงจาก Press Release นะครับของ PewDiePie นะครับเขากล่าวรู้สึกยินดีที่ได้กลับมาร่วมงานกับ YouTube ซึ่งเปรียบเสมือนบ้านอีกหลังของเขารวมทั้งยืนยันว่าจะมุ่งเน้นสร้างคอนเทนต์ประเภท live stream มากขึ้นในปี 2020 นี้ที่ผ่านมานะครับ YouTube ได้ถอนสปอนเซอร์ PewDiePie ทันทีนะครับหลังจากเขาเผลอใช้คำพูดเหยียดสีผิวระหว่าง live stream เกม PUBG และเล่นมุกเชิงสนับสนุนกลุ่มนาซีโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับซึ่งต่อมานะครับทาง PewDiePie ออกมาแถลงการขอโทษที่แสดงความไม่เป็นมืออาชีพและเล่นมุกเชิงโจมตีเชื้อชาติจนเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับแม้ PewDiePie กับ YouTube นะครับเคยมีปัญหากันมาก่อนแต่ก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับที่ทั้งสองฝ่ายนะครับกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งและยังเป็นการพิสูจน์อีกว่าแพลตฟอร์ม live stream ยังคงมีการแข่งขันกันแบบต่อเนื่องครับโดยการเซ็นสัญญากับสตรีมเมอร์ชื่อดังเพื่อ live stream ในแพลตฟอร์มของตนเองครับและไปที่เรื่องราวของกอล์ฟ ฟักกลิ้ง ฮีโร่ครับร้องไห้กลางเวที The Rapper หลังฟังคอมเมนต์จากโจอี้บอยครับพอการแข่งขัน The Rapper 2020 Civil War นะครับเข้าสู่รอบ group battle นะครับที่เหล่าผู้เข้าแข่งขันจากแต่ละทีมนะครับต้องมาทำโชว์ด้วยกันนะครับโดยสัปดาห์นี้นะครับการแสดงของแรปเปอร์ดังอย่าง Snoop King และ Black Sheep กับโค้ช Fucking Hero นะครับหรือพี่กอล์ฟ Fucking Hero นั่นเองก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับทั้งในแง่ของการแสดงที่ทรงพลังและโมเมนต์ที่ Fucking Hero นะครับได้ฟังเขาพูดจากโปรดิวเซอร์ป๋าโจอี้บอยของเรานั่นเองนะครับโดยในการแสดงนี้นะครับกอล์ฟ Fucking Hero Snoop King และ Black Sheep นะครับพวกเขาได้นำเพลงเวทีแห่งนี้ไม่มีพี่เลี้ยงมาแรปบอกเล่าเรื่องราวของคนที่สู้บนถนนชีวิตของคนที่เป็นแรปเปอร์ซึ่งแฟนๆนะครับได้ชมการแรปและร้องเพลงที่ดุดันของ2ผู้เข้าแข่งขันและโมเมนต์ที่กอล์ฟ Fucking Hero นะครับแสดงเปิดและปิดท้ายโชว์ ในลุคของกรรมการเวทีมวยครับ โดยเมื่อการแสดงจบลงนะครับโจอี้บอยได้ชมกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ว่าสมัยก่อนนะครับเวลาค่ายก้านคอขับทำเพลงร่วมกับศิลปินครับเขามักจะให้คะแนนของแรปเปอร์ที่ร่วมทำงาน ซึ่งกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่คือคนที่ได้คะแนนสูงสุดมาตลอดนะครับและเขาภูมิใจที่ทุกคนนะครับให้เกียรติกอล์ฟและมองว่าการแสดงเพลงเวทีแห่งนี้ไม่มีพี่เลี้ยงคืออีกหนึ่งผลงานของก้านคอขับนะครับเขาก็ให้คะแนนกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ที่ 1 เหมือนเดิมครับหลังจากที่ได้ฟังคอมเมนต์จากโปรดิวเซอร์โจอี้บอยจบแล้วครับกอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ครับถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาแล้วบอกว่าตัวเขาไม่เคยฟังคำชมนี้จากแรปเปอร์รุ่นพี่แบบนี้มาก่อนเลยเฮียไม่เคยพูดคำนี้กับผมแบบนี้เลย เขารู้สึกตื้นตันอย่างมากนะครับโดยโจอี้บอยได้ตอบกลับสั้นๆว่าเราเป็นแรปเปอร์เราไม่ต้องพูดกันเยอะ และเมื่อการแข่งขันรอบ group battle จบลงนะครับสนุปคิงและแบ็กชิปนะครับได้กลายเป็นแรปเปอร์2คนจากทีม Fucking Hero นะครับที่ได้เข้าสู่รอบต่อไปพร้อมกับ 2 เพื่อนร่วมทีมอย่างเอฟสันและดอนดี้นะครับรอบต่อไปนะครับทั้ง 4 ผู้เข้าแข่งขันจะมาโชว์อะไรอีกบ้างก็ติดตามได้ในรายการ The Rapper 2020 Civil War ครับและจากกอล์ฟ Fucking Hero นะครับไปอีกหนึ่งกอล์ฟครับผมที่เรารู้จักกันดีนั่นคือหนึ่งในสมาชิกของ My Mate Nate นะครับคือเขามีช่องเป็นของตัวเองนะครับนั่นคือช่องของ GG Enjoy นะครับซึ่งล่าสุดนะครับตอนนี้ครับช่องของเขานะครับได้โดนแฮ็กครับและถูกลบไปทั้งหมดภายในวันเดียวครับแล้วเราจะลองไปสอบถามเขาเลยนะครับว่าความรู้สึกของเขานั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม ฮัลโหลครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เพิ่งได้รับข่าวมาว่าช่องถูกแฮ็กแล้วก็ถูกลบใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
มันตอนนี้เป็นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
คือตอนนี้ความรู้สึกก็เหมือนแบบสิ่งที่เราสร้างมาสิ่งที่เรารักมาอะครับมันแบบถูกพรากไปจากเราลึกๆข้างในมันแบบมันรู้สึกแบบเจ็บปวดมากครับ และที่แบบ
อืม
ร้ายแรงกว่านั้นก็เลยคือแบบว่ามันเพิ่งจะถึง100,000ที่แบบกำลังจะฉลอง
อืม
จริงๆแล้วภายในวันเนี้ยครับจะเป็นลงคลิปฉลอง100,000 sub แต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์กลับกลายเป็นที่จะฉลองแต่ต้องมาเสียใจแทนครับ
อืมครับผมแล้วตอนนี้ได้ดำเนินการอะไรไปบ้างหรือเปล่าครับผมตอนนี้
ก็ได้ส่งเรื่องไปทางยูทูบแล้วก็เดี๋ยวรอคำตอบดูว่าจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงแต่ว่าเขาได้บอกมาว่าถ้ากลับมามันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมครับเนื้อหาคลิปข้างในวิดีโออาจจะถูกลบบ้างอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอดูครับแต่ตรงเนี้ยผมอยากฝากเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับเวลา
อืม อืม ครับผม
มีเมลสปอนเซอร์อะไรเข้ามาเนี่ยอยากให้ตรวจทานให้ดีๆก่อน ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ซึ่งแบบไอ้ที่ผมโดนเนี่ยผมบอกเลยว่า ทั้งเว็บไซต์ทั้งชื่ออีเมลอะไรค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือมากๆผมยังโดนได้เลยแค่เราคลิกคลิกเดียวครับคลิกลิงก์ที่เขาให้มาแค่คลิกเดียว
ครับผม อืม อืม
นั่นแหละครับก็เกิดเหตุการณ์ได้เลยฉะนั้นอยากเป็นอุทาหรณ์ว่า ถ้า มีอะไรเข้ามาแบบนี้ช่วยตรวจสอบให้ดีๆซะก่อนที่จะไปคลิกดำเนินการอะไรไม่งั้นก็จะเสียใจแบบผมได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับและขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม
ได้ครับยังไงก็มีช่องใหม่เปิดไปแล้วครับ
เออ
GG Enjoy X2
โอเคครับผม
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับผม อ่ะนั่นแหละครับก็คือสัมภาษณ์แบบสดๆเลยนะครับจริงๆแล้วนะครับเรื่องราวก็คือตามที่เขาได้เล่ามานะครับก็คือมีสปอนเซอร์นะครับส่งอีเมลเข้ามาแล้วก็ส่งเขาบอกเขาก็เช็คแล้วจริงๆเขาก็เป็นผู้คว่ำวอร์ดในวงการ ยูทูบเบอร์มากๆนะครับก็ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับมาตลอดของหลายช่องดังๆรวมทั้งช่องของ My Mate Nate เองด้วยแต่ครับล่าสุดครับขนาดว่าผู้ที่มีประสบการณ์ขนาดนี้นะครับก็ยังถูกแฮ็กได้นะครับก็คือมีอีเมลนะครับส่งมาว่าเป็นสปอนเซอร์อยากจะสปอนเซอร์คุณแต่แล้วก็ส่งลิงก์มาให้เราดาวน์โหลดและเขาก็ได้ดาวน์โหลดและติดตั้งหลังจากนั้นครับเพียงไม่นานช่องเขาถูกลบเลยครับไม่ใช่ถูกซ่อนไว้หรือว่าปิดหรือว่าเปลี่ยนชื่อช่องหรือว่าแต่ใดๆช่องนั้นลบไปเลยครับผมบอกเลยว่าเป็นอุทาหรณ์มากๆนะครับสำหรับเราน้องๆเพื่อนๆนะครับที่อยากทำ YouTube นะครับนี่ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยนะครับว่าต้องตรวจเช็คดีๆอันนี้เขามีทั้งอีเมลที่น่าเชื่อถือมีเว็บไซต์ที่ส่งมาที่น่าเชื่อถือมากๆนะครับผมแต่เราไม่รู้แล้วก็ไปติดตามเขาได้นะครับที่ช่องของ GG Enjoy X2 นะครับก็ฝากไปติดตามช่องของเขาด้วยครับผมเพราะเขาก็เป็นหนึ่งในทีมงานมาเป็นที่อยู่เบื้องหลังครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับชอบใจคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและที่สำคัญครับกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยถ้าอยากสนับสนุนช่องของเรานะครับอย่าลืมสมัครสมาชิกนะครับและช่วงนี้นะครับรักษาสุขภาพด้วยออกไปไหนใส่แมสนะครับล้างมือบ่อยๆดูแลสุขภาพกันด้วยครับจนกว่าเราจะพบกันใหม่กับ Social What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย